กราบหลวงปู่ทองปภากโรเป็นที่พึ่งทางใจ ความฝันข้างหน้ายาวไกล ชีวิตสดใสพร้อมภัยลีผ่าน
สวัสดีครับ ผมดรสายชนเคหธรรม ผู้อำนวยการสี่ภาคหนังสือพิมพ์สยามชน กับการที่เป็นผู้นำเสนอสาระดีมีประโยชน์นะครับ มาฝากท่านผู้ชมรายการที่ติดตามรับชมทางหนังสือพิมพ์สยามชน ทางสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจนะครับ วันนี้กับการที่เป็นผู้นำภาคของประชาชนในการพัฒนาวัดบ้านโรงเรียนนะครับต่างๆ ตรวจสอบนะครับงบประมาณในการบูรณะวัดต่างๆนะครับได้เป็นผู้นำในเขตพื้นที่ของอำเภอน้ำเกลี้ยง วันนี้ได้มีท่านผู้นำในเขตพื้นที่นะครับ อย่างเช่น ท่านนายกนะครับบุญเลิศภาคะได้ติดต่อขอให้เข้าร่วมบอกข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวบุญงานกุศลนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องผ่านทางสื่อหนังสือพิมพ์สยามชนออนไลน์นะครับสื่อนะครับสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจนะครับและออนไลน์อีกทั้งหมด ยี่สิบ ช่องนะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงในด้านของการทนุบำรุงนะครับในการจัดสร้างศาลาการเปรียญวัดบ้านคูบศาลาการเปรียญหลังนี้สร้างมาแล้วหลายปีการก่อสร้างดำเนินมาแล้วใช้งบประมาณก่อสร้างหลายล้านบาทนะครับแต่สภาพของศาลายังอยู่ในค่อนข้างที่ไม่สมบูรณ์นะครับยังขาดทุนทรัพย์ในการฉาบติดตั้งกระจกยังต้องปูพื้นอีกหลายๆการนะครับ แอดมินซึ่งเป็นคณะศิษย์ของหลวงปู่ทองประภากโลหลวงปู่ทองประภากโลเป็นอดีตเจ้าอาวาสซึ่งหลวงปู่นั้นได้มรณภาพลงไป หลวงปู่มีสิริอายุทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าปีมีคณะศิษยานุศิษย์ที่บูชาเหรียญหลวงปู่ไปแล้วประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการค้าการขายโชคลาภวาสนาต่างๆนะครับหลวงปู่ประทานให้ลูกศิษย์ได้สำเร็จเหรียญของหลวงปู่ทองนะครับโด่งดังไปยังถึงประเทศญี่ปุ่นและอีกหลายๆประเทศผมเป็นผู้หนึ่งนะครับที่อยู่ในบนหลักของความถูกต้องพัฒนาวัดบ้านโรงเรียนพัฒนาชุมชนท้องถิ่นต่างๆนะครับจึงได้เชิญชวนผมให้เข้ามาร่วมบูรณะบำรุงวัดบ้านคูบอีกหนึ่งวัดร่วมด้วยแอดมินของหลวงปู่ในชมรมเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองได้รวมตัวกันเพื่อจัดถุมงคลคือเหรียญหลวงปู่ทองให้ได้งบประมาณมาจัดสร้างศาลาการเปลี่ยนหลังนี้ให้แล้วเสร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ที่ท่านได้เข้าไปนิมิตฝันกับลูกศิษย์ของหลวงปู่เองเพราะฉะนั้นจึงได้มีการจัดงานบวงสรวงและพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่รุ่นลูกศิษย์สร้างนะครับขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นี้ไปยังผู้ติดตามชมรายการให้ร่วมกันจัดสร้างสมทบทุน บูรณะศาลาหลังนี้ให้แล้วเสร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ทองปภากโลนะครับใครที่สมทบทุนบริจาคนะครับสมทบทุนงบประมาณในการก่อสร้างนะครับทางคณะศิษยานุศิษย์นะครับจะมีเหรียญหลวงปู่ทองในแต่ละรุ่นมอบให้ท่านติดต่อได้ที่ทางแอดมินของชมรมหลวงปู่ทองปภากโลได้โดยตรงนะครับหรือติดต่อผ่านทางผมนะครับดร.สายชนเคหธรรมหรือติดต่อทางบัญชีกลางนะครับของท่านนายกบุญเลิศภาคะท่านกำนันและคุณครูเอ็มครูกิติกรพิมพ์มีเป็นแอดมินอีกหนึ่งท่านนะครับ เพื่อในการจัดสร้างให้แล้วเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีงบประมาณในการก่อสร้างบุคคลทั้งสามท่านนี้ ซื่อตรงและก็ซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงอยู่ในศีลจริวัตรนะครับไม่มีการโกงกินหรือนำไปใช้ เป็นการส่วนตัวโดยเด็ดขาดวันนี้กับผมดร.สายชนเคหธรรมจึงขอนำข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวบุญสำคัญสำคัญนี้มาฝากท่านผู้ติดตามชมรายการและผู้ติดตามรายการข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนและออนไลน์อีกยี่สิบช่อง วันนี้เวลาหมดลงนะครับกระผมดร.สายชนเคหธรรมขอลาท่านที่ติดตามชมรายการไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น